หน้ามืด ตาลาย วิงเวียน ใจสั่น หายใจขัด เจ็บแน่นบริเวณหน้าอก เป็นลมหรือหมดสติ โห ถ้ากินอาหารเสริมแล้วเกิดอาการเหล่านี้ หยุดก่อน อาการที่เป็นอยู่เกิดจากการทานอาหารเสริมที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่มีสารแปลกปลอมปนเปื้อนหรือเปล่าคะ แต่ไม่ใช่ที่ kenyaku นะคะ เพราะ kenyaku เรามีผู้เชี่ยวชาญที่เป็นนักวิจัยและพัฒนาเบอร์ต้นๆของประเทศ เราดูแลตั้งแต่การหาวัตถุดิบ สารสำคัญที่มีนวัตกรรม และงานวิจัยรองรับ โดยแต่ละอย่างที่ได้มาล้วนมีคุณภาพคับคั่งจากทั่วโลก
ยืนยันการันตีว่า kenyaku คือโรงงานรับผลิตยาและอาหารเสริมที่มีมาตรฐานความปลอดภัย ในฐานะผู้บริหาร ผมพร้อมผลิตอาหารเสริมที่มีคุณภาพเพื่อผู้ประกอบการทุกคนครับ